I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through.
สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับ วันนี้ช่างกิจจะพาทุกคนไปดูต้นแบบของแกรนด์ฟิลาโน่นะทุกคนย้อนกลับไปเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยทุกคนจะซื้อหรือเปล่าถ้ารุ่นนี้เป็นแกรนด์ฟิลาโน่นะทุกคนวันนี้ช่างกิจขายรถในสต็อกเก่าได้คันหนึ่งนะเป็นฟิลาโน่นะเป็นฟิลาโน่ก่อนที่จะมาเป็นแกรนด์ฟิลาโน่ต้องเป็นฟิลาโน่มาก่อนนะทุกคนใช้เครื่อง YM7 นะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูว่าถ้าย้อนกลับไป 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะตัดสินใจซื้อรุ่นนี้หรือเปล่านะทุกคนรุ่นนี้มีดียังไงนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับตัวสีเขียวเป็นโฉมล่าสุดของแกรนด์ฟิลาโน่นะทุกคนแต่ตัวนี้เป็นตัวฟิลาโน่คันนี้เป็นรถใหม่มือหนึ่งนะครับผลิตปี 56 นะทุกคน 56 ปีนี้ 67 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 12 ปี 11 ปีนะรถ 11 ปี แต่เป็นรถใหม่นะทุกคนวันนี้จะมารีวิวให้ดูว่าอาจจะมีความสวยงามและความคล้ายคลึงกับเจ้าตัวแกรนด์ฟิลาโน่ปัจจุบันยังไงนะนี่คือต้องบอกว่าเป็นต้นแบบของเจ้าตัวแกรนด์ฟิลาโน่เลยนะรถ 10 กว่าปีนะทุกคนเป็นรถใหม่รถเก่าเก็บรถในสต็อกนะวันนี้ขายได้1คันนะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะช่างกิจก็ คิดว่าสวยนะทุกคนสวยนะแต่ในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของอัตราเร่งต่างๆก็จะเปรียบใน 10 ปีที่แล้วนะถ้าจะเปรียบในปัจจุบันถือว่ามีความแตกต่างมากนะทุกคนสำหรับเครื่องยนต์สำหรับแกรนด์ฟิลาโน่กับเจ้าตัวฟิลาโน่นะตัวนี้อัตราเร่งต่างๆเทคโนโลยีต่างๆถือว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะทุกคนไม่มีอะไรที่สู้แกรนด์ฟิลาโน่ได้เลยนะสำหรับเทคโนโลยีนะแต่ในยุค 10 ปีที่แล้วนะก็ต้องเป็นเขาละฟิลาโน่คันนี้นะครับเจ้าตัวฟิลาโน่คันนี้นะทุกคนปีผลิตของเขาอยู่ที่ปี 2556 นะปีนี้ 2567 ก็อยู่ที่ 11 ปีนะเป็นรถใหม่นะครับระบบต่างๆการดีไซน์การออกแบบนะทุกคนจะให้ดู ว่ามีความเป็นต้นแบบของแกรนด์ฟิลาโน่ปัจจุบันยังไงนะถ้าเรามองดูก็ถือว่าสวยงามน่ารักนะทุกคนสำหรับเจ้าตัวฟิลาโน่นะในอดีต 10 กว่าปีที่แล้วเจ้าตัวฟิลาโน่ก็คงเป็นพระเอกละในท้องตลาดใช่ไหมทุกคนก็คงจะ ถือว่าสวยงามก็เหมือนกับเจ้าตัวแกรนด์ฟิลาโน่ปัจจุบันนะครับตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์ YM7 นะทุกคนจะแตกต่างจากเจ้าตัวแกรนด์ฟิลาโน่ปัจจุบันนะปัจจุบันจะใช้เป็นเครื่อง Blue Core นะครับแต่ตัวนี้ใช้เป็นเครื่อง YM7 นะก่อนที่ Yamaha จะมาเปลี่ยนเป็นใช้เครื่อง Blue Core ก็เป็นเครื่อง YM7 นะทุกคนนะสำหรับฟิลาโน่คันนี้เป็นเครื่อง YM7 นะครับเดี๋ยวจะพามาดู รูปร่างหน้าตาการออกแบบการดีไซน์ของเขาก่อนนะสวยงามขนาดไหนนะครับถ้าช่างกิจบอกเลยว่าถ้าได้แบบนี้เล็กๆแบบนี้นะแต่ถ้าได้เครื่องและก็เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปอยู่นะจะสวยงามจะดูดีพรีเมียมมากขึ้นนะทุกคน ตัวเรือนไมล์ตัวหน้าจอของเขาก็เป็นแบบเข็มธรรมดาทั่วไปนะทุกคนตัวกิโลก็ยังเป็นแบบเข็มอยู่นะตัวน้ำมันก็เป็นแบบเข็มนะครับ ตัวความเร็วก็บอกตั้งแต่0ถึง120นะครับการออกแบบการดีไซน์ก็จะมีลักษณะโค้งเว้าตามการออกแบบของทางยามาฮ่าณตอนนั้นนะทุกคนฝั่งทางด้านขวามือก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทกับตัวสัญญาณไฟฉุกเฉินนะตัวนี้สัญญาณไฟฉุกเฉิน10 กว่าปีที่แล้วให้มาจากโรงงานเลยนะทุกคนนะระบบสตาร์ทคันนี้มีเพียงระบบสตาร์ทมือด้วยระบบไฟฟ้าเท่านั้นนะทุกคนตัวนี้ไม่มีสตาร์ทเท้านะครับมีเพียงสตาร์ทมือเท่านั้นนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือตัวนี้ก็จะเป็นไฟต่ำไฟสูงไฟเลี้ยวแล้วก็สัญญาณแตรนะครับ สวยงามมากนี่คือตัวคอนโซลด้านหน้าของเขานะครับตัวระบบกุญแจ ตัวนี้ให้มาเป็นแบบดอกเสียบนะทุกคนเป็นแบบดอกเสียบแต่การใช้งานจะแตกต่างจากตัวปัจจุบันนะทุกคนเนี่ยคือกุญแจของเขาจะเป็นแบบนี้นะสามารถล็อกม่านชัตเตอร์ภายนอกได้นะทุกคนแล้วก็การเปิด สวิตช์จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะทุกคนถ้าเปิดสวิตช์ตำแหน่ง on เนี่ยก็จะสามารถสตาร์ทได้เลยนะตอนนี้คือตำแหน่ง off บิดมา1ล็อกเป็นตำแหน่ง on นะครับตัวนี้ก็สามารถสตาร์ทได้นะครับแต่ตำแหน่งที่จะ เปิดฝาถังนะทุกคนต้องบิดมาตำแหน่ง off แล้วก็กดลงนะทุกคนแล้วก็บิดมาทางด้านขวานะครับแล้วก็จะเห็นฝาถังเปิดขึ้นนะตอนนี้จะใช้งาน แตกต่างจากปัจจุบันนะครับตัวเติมน้ำมันของเขาก็เป็นเอกลักษณ์มาแต่ไหนแต่ใดนะสำหรับเจ้าตัวฟิลาโน่นะครับแกรนด์ฟิลาโน่ปัจจุบันก็มีจุดเติมน้ำมันที่สะดวกเหมือนกันนะทุกคนนี่คือตัวปัจจุบันนะครับตัวในอดีตก็เติมน้ำมันตรงนี้เหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ได้ดีตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับสำหรับการเติมน้ำมันของเขานะ ตัวเบาะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการดีไซน์แบบทั่วไปก็ไม่ได้มีอะไรหรูหรามากเท่าไหร่นะครับแต่ใต้เบาะนะทุกคนใต้เบาะนะถือว่าเป็นเสน่ห์ในรถยุคนั้นนะทุกคน10 กว่าปีที่แล้วมีรถ automatic ที่สามารถจุของได้ใต้เบาะก็ถือว่า ดูดีเลยล่ะแล้วถือว่าดีเลยล่ะอเนกประสงค์ดีนะครับสามารถใส่ของได้นะคันนี้ดูแล้วเล็กๆเองนะเพื่อนแต่เปิดเบาะออกมาเนี่ยสามารถจุของได้เยอะนะใต้เบาะมีขนาดที่กว้างมากนะครับเดี๋ยวช่างกิจจะให้ดูปีผลิตสำหรับคันนี้นะ 19032556 นะครับเป็นรถใหม่นะเพิ่งขายได้นะเพิ่งปลุกขึ้นมานะนอนตั้ง10 กว่าปีเพิ่งปลุกขึ้นมานะครับนี่คือใต้เบาะของเขานะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวระบบไฟของเขาทีนี้ คันนี้ทุกคนไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกไฟหรี่ไฟเลี้ยวทั้งหมดเป็นแบบหลอดไส้ทั้งหมดนะทุกคนเราอย่าถามหา LED เลยเมื่อ10 ปีที่แล้วนะไฟหน้าก็ยังเป็นหลอด สองไส้แบบนี้นะครับตัวไฟหรี่ด้านหน้าไม่มีนะทุกคนตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับตัวไฟหรี่แต่ไฟท้ายมีไฟหรี่นะทุกคนเดี๋ยวช่างกิจจะให้ดูทางด้านท้ายก่อนนะด้านท้ายก็จะดีไซน์ลักษณะแบบนี้ถ้าดูในเรื่องของเจ้าตัวไฟนะทุกคนจะคล้ายกับเจ้าตัวปัจจุบันมากนะนี่คือไฟท้ายของเจ้าตัวแกรนด์ฟีโน่เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะทุกคนเป็นหลอดไส้นะแต่การดีไซน์การออกแบบมีความคล้ายคลึงกับปัจจุบันนะเดี๋ยวจะให้ดูตัวปัจจุบันนะครับ นี่คือตัวปัจจุบันสังเกตได้ว่ามีความคล้ายกันมากนะทุกคนถือว่าเป็นต้นแบบของแกรนด์ฟีโน่จากอดีตถึงปัจจุบันเลยนะสำหรับฟีลาโน่สีม่วงคันนี้นะครับ สวยงามมาก เนี่ยเดี๋ยวช่างกิจจะ เปิดสวิตช์ให้ดูระบบไฟ ตัวนี้ไฟก็เป็นตัวหลอดสัญญาณทั่วไปนะ ตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ สตาร์ทเครื่องปุ๊บ เนี่ย ตัวไฟหน้าก็จะติดขึ้นแบบนี้นะทุกคน ก็เป็นอะไรที่ ถือว่าในอดีตก็หรูหราแหละ มีไฟสัญญาณไฟฉุกเฉินด้วยนะทุกคนสุดยอดมาก นี่คือด้านหน้า ส่วนด้านท้ายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือตัวสัญญาณไฟฉุกเฉินของเขานะสำหรับฟีลาโน่คันนี้นะครับ ตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่อง YM7 นะทุกคน ตัวนี้ไม่ใช่เครื่อง Blue Core นะเป็นเครื่อง YM7 นะครับ ตัวระบบกันสะเทือนด้านหน้าก็เป็นแบบ telescopic นะทุกคน ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังนะครับเดี๋ยวช่างกิจจะให้ดูเจ้าตัวล้อแม็กของเขา แม็กของเขาเป็นแม็กขอบ 12 นะทุกคน ถือว่าสวยงามมากนะครับ ตัวด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ เป็นดิสเบรกปั๊มสีทองแบบนี้นะ ส่วนตัวด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะทุกคน นี่เป็นดรัมเบรก เป็นดรัมเบรก ชุดเครื่องหรือว่า พายด้านขับเคลื่อนของเขาเนี่ยห้องสายพานเนี่ยก็จะครอบด้วย fairing ต่างๆ ที่เป็นสีดำนะทุกคน พร้อมกับตัวบังโคลนตัวนี้จะเป็นบังโคลน ที่ติดล้ออยู่ข้างล่างนะครับ จะไม่ใช่บังโคลนที่ต่อยืดจากท้ายลงมานะ ตัวด้านท้ายตรงนี้ก็จะเป็นตัวเกาะป้ายทะเบียนนะ ตัวบังโคลนอยู่ด้านล่างนะครับ แบบนี้ เราไม่ต้องห่วงเลยถ้าเป็นบังโคลนแบบนี้นะ ไม่มีกระเด็นแน่นอนนะครับลุยน้ำลุยฝนกระเด็นไม่ถึงแน่นอนนะทุกคนตอนนี้สบายใจหายห่วงได้นะครับ ระบบสตาร์ทสตาร์ทเท้าจะไม่มีมาให้นะ นี่คือเป็นรถเดิมโรงงานเลยนะครับ ไม่มีสตาร์ทเท้ามานะ เป็นเดิมๆเลยนะครับ นี่คือทางด้านท้ายของเขา ฝั่งทางด้านเครื่องก็เป็นเครื่องทั่วไปนะทุกคนก็ถือว่าในยุคนั้นเป็นเครื่อง YM7 ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ทันสมัยแหละ ถ้าเราจะเทียบในปัจจุบันมันก็จะแตกต่างกันนะ แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว ให้ทุกคนใครที่ตอนนั้นช่างกิจไม่ได้ซื้อมอเตอร์ไซค์นะทุกคนก็อาจจะ ไม่รู้ข้อมูลสักเท่าไหร่นะในคู่แข่งในตลาดในรุ่นของฟีลาโน่นะ10 ปีย้อนกลับไป 10 ปีที่แล้วเนี่ยช่างกิจก็ไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะ แต่เชื่อว่าฟีลาโน่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่สร้างตำนานจากอดีตถึงปัจจุบันนะครับ จนพัฒนามาเป็นเจ้าตัวแกรนด์ฟีลาโน่ไฮบริดและก็ความพรีเมียมในปัจจุบันนะ ถือว่าสุดยอดมากนะครับ ทางยามาฮ่ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะสำหรับรถ automatic นะครับ ตัวปัจจุบัน ก็ถือว่าอัดแน่นมาด้วยเทคโนโลยีทุกอย่างนะทุกคนมาใส่เครื่อง Blue Core ไฮบริดและก็เทคโนโลยีอีกหลาย ๆ อย่างเข้ามาใส่นะ ถือว่าจัดเต็มมากนะครับ คันนี้มีราคาอยู่ประมาณ 40,000 กว่าบาทเองนะทุกคน 40,000 กว่าบาทนะ เมื่อเทียบกับ ปัจจุบันก็อยู่ที่ 70,000 กว่าบาท ก็มีราคาขึ้นมาอยู่ประมาณ 70%นะทุกคนก็ถือว่าเกือบเท่าตัวก็ถือว่าแพงอยู่นะ แต่ในอดีตถึงปัจจุบันเราก็จะไม่สามารถเทียบกันได้ในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของราคานะก็จะมีความผันแปรไปตามสภาวะเศรษฐกิจต่างๆนะครับก็จะมีความแตกต่างนะคันนี้อยู่แค่ 40,000 กว่าบาทนะครับคันนี้ 71,000 นะครับปัจจุบันนะ สวยงามมากนะสำหรับตัวฟีลาโน่แต่ เครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ถ้าจะให้เทียบมันก็เป็นเครื่องในอดีตนะเป็นเครื่อง BM7 มันก็จะให้อัตราเร่งที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะอันนี้ก็ต้องยอมรับนะเพราะว่ารถเป็นรถ10 กว่าปีที่แล้วนะครับถ้าเทียบอัตราเร่งกับเจ้าตัวปัจจุบันก็คือเจ้าตัวแกรนด์ฟีโน่ก็ถือว่ามีความแตกต่างกันเยอะเลยแหละมากเลยแหละรวมถึงเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะวันนี้พาทุกคนมาดู ตำนานของทางยามาฮ่านะครับที่สามารถสร้างตำนานจากอดีตจนถึงปัจจุบันยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเจ้าตัวแกรนด์ฟีลาโน่ไฮบริดนะครับจากฟีลาโน่มาเป็นแกรนด์ฟีลาโน่ไฮบริดณปัจจุบันนะครับ
I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of bluff, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty.
สำหรับวันนี้ก็พาทุกคนมาเรียนรู้นะเพื่อนสำหรับเจ้าตัวแกรนด์ฟีโน่นะวันนี้มีการเปิดตัวใหม่ของทางยามาฮ่าตัวปี 2023 ไปเป็นที่เรียบร้อยนะวันนี้ได้ตัวฟีลาโน่ที่เป็นต้นตำรับเป็นตำนานของทางยามาฮ่าเป็นต้นฉบับของแกรนด์ฟีโน่มาให้ทุกคนเปรียบเทียบดูนะว่าจากอดีตถึงปัจจุบันมีความแตกต่างแล้วก็สวยงามขนาดไหนนะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ